วิชาพุทธประวัติชั้นตรี ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช 2560 อปรกาล ปริเฉทที่ 13 ถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระตอนที่ 2
เอาล่ะ ก้องใจเย็นลงแล้วใช่ไหมจ๊ะ เบิกบานจะได้เล่าต่อ
ดีขึ้นแล้วครับพี่เบิกบาน ขอโทษนะครับที่ขัดจังหวะทุกคน
ไม่เป็นไรจ้า พี่เบิกบานเล่าต่อเลยค่ะ หนูอยากฟังแล้ว ได้เลยจ้า หลังจากภิกษุนามว่า สุภัททวุฒบรรพชิต ได้กล่าวกับภิกษุบริวารของพระมหากัสสปะว่า
พวกท่านอย่าเศร้าโศกเสียใจไปเลย พวกเราหลุดพ้นจากอำนาจพระมหาสมณะแล้ว เมื่อพระองค์ยังทรงพระชนอยู่ คอยบังคับห้ามปรามพวกเราต่างๆนานา ว่าสิ่งนี้ควร สิ่งนี้ไม่ควร พระองค์ปรินิพพานก็ดีแล้ว พวกเราปรารถนาจะทำสิ่งใดก็ทำได้ตามใจชอบไม่มีใครมาคอยบังคับห้ามปรามพวกเราแล้ว
พระมหากัสสปะฟังพระสุภัททวุฒบรรพชิตกล่าวจับจ้วงพระธรรมวินัยเช่นนั้น รู้สึกสลดใจว่า พระพุทธองค์ปรินิพพานเพียงแค่7 วันเท่านั้น ยังมีอลัชชีกล่าวจับจ้วงพระธรรมวินัยได้ไม่เกรงขาม ครั้นจะยกขึ้นเป็นอธิกรณ์ทำนิคหกรรม ก็เห็นว่าไม่ควรทำในเวลาเช่นนี้ เพราะต้องรีบเดินทางไปให้ทันถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระทำได้เพียงแค่ปลอบภิกษุทั้งหลายให้คลายความโศกเสียใจรีบพาภิกษุบริวารเดินทางไปเมืองกุสินารา ตรงไปยังมังกุฎพันธนะเจดีย์ครั้นมาถึงจิตกาธาน เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธสรีระแล้ว ห่มจีวรเฉวียงบ่า ประคองอัญชลี ทำประทักษิณจิตกาธาน3 รอบ ถวายบังคมพระยุคลบาท พร้อมกับภิกษุบริวาร500 พอถวายบังคมพระยุคลบาทเสร็จ จิตกาธานเกิดไฟลุกโชนขึ้นเอง โห แล้วพระพุทธสรีระก็ถูกเผาหมดเลยเหรอคะ ไม่ใช่หรอกจ้า พระอัฏฐกถาจารย์แสดงว่ามีพระพุทธสรีระบางส่วน ไฟไหม้หาเถ้าถ่านมิได้ คือ พระชวี ผิว พระจัมมะ หนัง พระมังสะ เนื้อ พระนหารุ เอ็น พระลาสิกา ไขข้อ เมื่อไฟมอดดับลงแล้ว แต่ก็เหลือพระพุทธสรีระบางส่วน คือ พระอัฐิ กระดูก พระเกศา ผม พระโลมา ขน พระนขา เล็บ พระทันตา ฟัน และผ้าห่อพระพุทธสรีระคู่หนึ่ง คือ ผ้าผืนในสุดกับผ้าผืนนอก มีสภาพเป็นปกติ ไม่ถูกไฟเผาไหม้ห่อหุ้มพระบรมสารีริกธาตุอยู่ ผ้านอกนั้นถูกไฟเผาไหม้ทั้งหมด ครั้นเสร็จการถวายพระเพลิงแล้ว ท่อน้ำได้ตกลงมาจากอากาศ น้ำพุ่งออกจากต้นสาละ ดับไฟที่จิตกาธาน ต่อจากนั้นมัลลกษัตริย์ทั้งหลายนำน้ำอบน้ำหอม เข้าประพรมจิตกาธาน เก็บพระบรมสารีริกธาตุอัญเชิญไปประดิษฐาน ณท้องพระโรง ภายในพระนคร จัดวางกำลังอารักขาอย่างแน่นหนา ทั้งชั้นในและชั้นนอกเมืองกุสินารา สักการะบูชาด้วยเครื่องบูชาต่างๆ ดอกไม้ของหอมนานาชนิด และจัดมหรสพสมโภชพระบรมสารีริกธาตุเป็นเวลา7 วัน
แปลว่า พระบรมสารีริกธาตุอยู่ที่เมืองกุสินาราอย่างนั้นเหรอครับ
ไม่ใช่จ้า ครั้งนั้นพระเจ้าอาชาติศัตรู เมืองราชคฤห์แคว้นมคธ กษัตริย์ลิชวี เมืองเวสาลี กษัตริย์ศากยะ เมืองกบิลพัส กษัตริย์ถูลี เมืองอัลลกปะ กษัตริย์โกลิยะ เมืองรามคาม กษัตริย์มัลละ เมืองปาวา รวมมหาพราหมณ์ผู้ครองเมือง เวททิปกะด้วย เป็น7พระนคร ล้วนมีศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธเจ้า พอทราบข่าวพระพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพานในเมืองกุสินารา ต่างเศร้าโศกเสียพระทัย ได้ส่งทูตไปขอส่วนแบ่งพระบรมสารีริกธาตุเพื่ออัญเชิญไปสร้างพระสถูปสำหรับสักการะบูชาในพระนครของตน คณะทูตานุทูตจากพระนครทั้ง7พากันเข้าเฝ้ามัลลกษัตริย์ ถวายพระราชสารขอส่วนแบ่งพระบรมสารีริกธาตุมัลลกษัตริย์ทั้งหลายได้มีพระดำรัสกับคณะทูตานุทูตเมืองเหล่านั้นว่า พระพุทธเจ้าเสด็จมาปรินิพพานในเมืองพวกเรา พวกเราจะไม่ยอมแบ่งพระบรมสารีริกธาตุให้แก่ใคร เมื่อมัลลกษัตริย์ทั้งหลายตรัสยืนกรานเช่นนั้น ฝ่ายคณะทูตานุทูตก็ไม่ยอมท้อถอย จึงเป็นประเด็นถกเถียง เป็นปมขัดแย้ง เกือบจะทำสงครามแย่งชิงพระบรมสารีริกธาตุกันขึ้น
โหย เรื่องใหญ่เลยทีนี้ แล้วเรื่องนี้จะจบลงยังไงล่ะครับ
อยากรู้ก็ต้องรอฟังในตอนต่อไปจ้า
เฮ้ยไม่น่าถามเลย
<laughs>